ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมบ อมคนป่านะครับในช่วงนี้
I heard the ocean's champion is strong,
เราเจอกับลาวิวบ่อยมากนะ ครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะงงนะครับว่าทำไมอยู่ดีลาวิวเต็มเซิร์ฟไปหมดเลยนะครับคือตอนนี้ลาวิวมันมี
but I'm stronger.
bug skill สองครับเรียกได้ว่าถ้าหากมันใช้ skill สองเนี่ยขัดซีซีได้ปุ๊บมันจะเป็นอมตะนานมากครับเพราะงั้นเนี่ยลาวิวในตอนนี้คือเก่งมากเลยนะครับอย่างเช่นเจอลิงเนี่ยลิงโดดเข้ามาใช้
The phoenix has left the clouds.
ulti แล้วลาวิ วจะเป็นอมตะไปชั่ว
Let's see what's to offer down here.
ระยะหนึ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าสามารถยิงสวนลิงจนตายได้เลยนะครับแล้วก็ต่อให้เจอมีน่านะครับก็จะกดได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับพอเข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วเนี่ย ถ้าลาวิวกด skill สองแล้วบล็อกการดึงได้นะครับมันก็จะติดอมตะนะครับแล้วก็สามารถยิง trade กับมีน่าได้เลยนะครับซึ่งมีน่าปั่นลาวิวแล้วเลือดไม่ลดเนี่ยมันก็ทำให้ลาวิวไม่กลัวไงเพราะงั้นลาวิวในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าบางครั้งก็มีการแบนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้กันนะครับว่าลาวิวในซีซั่นนี้เนี่ยจะเชิญดิบแค่ไหนเริ่มเลยครับ ในเกมนี้ผมก็คงพากได้ไม่มากเลยครับเพราะช่วงนี้คอไม่ดีจริงๆครับต้องขออภัยครับก็อาจ จะ
Only tell me what I need to know.
มาพากเฉพาะช่วงสำคัญแล้วกันนะครับคือในช่วงตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของ lane phase นะครับแล้วก็อยู่ติดกับ เฮเลนบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเฮเลนเป็น เอ่อ roam ตัวหนึ่งนะครับที่เหมาะกับเลี้ยง carry เลี้ยง mage นะครับแต่ว่า mage ของเราเป็นอิลูเมียมัน ก็เลยไม่ค่อย
I heard the ocean's champion is strong,
เอ่อเหมาะสักเท่าไหร่นะครับให้อิลูเมียลง มาเติม fight จะดีกว่านะครับ
but I'm stronger.
คือทำไมก็ได้ให้เขาอ่ะมาบุกเลน carry บ่อยนะครับแล้วเฮเลนจะได้เปรียบแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เฮเลนเนี่ยต้องวิ่งโยกเลนไปช่วยเลนนู้นเลนนี้ปุ๊บ เฮเลนจะเล่นยากทันทีครับเพราะงั้นเราก็เลยใช้วิธีการยืนติด carry แทนนะครับแล้วก็พยายาม fight ในช่วงของเลนมังกรบ่อยๆหน่อยนะครับ
Double kill.
และก็ความโกงของลาวิวในตอนนี้เนี่ยคือ skill สองของมันเนี่ยมีผลนานมากนะครับ เรียกได้ว่า ถ้าหากลาวิวไม่โดนซีซีนะ มันก็อยู่อย่างนั้นนะครับ คือมันนานมากดูสิครับ
An ally has been defeated.
และ skill สองคือแบบอยู่นานมากจริงๆนะครับ แบบ เรียกได้ว่าอีกฝั่งนึงจะต้องแบบรอจังหวะที่ skill สองลาวิวหมดอะแล้วมันนานมากอะซึ่งถ้าหากเราไปเจอตัวแบบ roam ที่ใช้ซีซีที่ต้องเสี่ยงอย่างเช่นเจอล็อกซี่เงี้ยคือลาวิวกด skill สองแล้วอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับ แบบไม่ต้องกลัวล็อกซี่เลย ก็อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ มันทำให้ลาวิวเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นตัวที่รับมือยากตัวหนึ่งเลยนะ
Only tell me what I need to know.
และก็ช้างเจอกับเฮเลนในตอนนี้เนี่ย <laughs> คือบอกเลยว่าช้างทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไม่สามารถที่จะกดดันลาวิวหรือทำอะไรได้เลยนะครับ เรียกง่ายๆว่าช้างเข้ามาก็เจ็บฟรีอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีเฮเลนคอยคิวอีก คือในตอนนี้เนี่ยเฮเลนอ่ะมันเป็นตัวจุดกำเนิด combo หลายๆอย่างเลยนะครับ ก็บางคนก็จะมีการแบนเฮเลนกันด้วยนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็เห็นการแบนเฮเลนค่อนข้างบ่อยเลยนะ แต่ก็จะเป็นการแบนใน rank con ขึ้นไปนะครับ ถ้าหากใครที่อยู่ rank ได rank com ในตอนต้นซีซั่นเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอเราขึ้นไปสัก rank con ห้าดาวสิบดาว ในช่วงต้นซีซั่นนะวันแรกของซีซั่นอ่ะเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามีการแบน combo เอ่อเฮเลนมังก้าอะไรมานี้นะครับ มันก็รับมือยาก แต่ถามว่าสู้ได้ไหมมันก็
An ally has been defeated.
ถ้าหากต้นเกมอ่ะเราสามารถเบรกเขาได้เนี่ย มันก็ลดประสิทธิภาพของ combo เฮเลนกับมังก้าได้ค่อนข้างเยอะเลย แต่ทางที่ดีก็
An enemy has been defeated.
แบนแบนเฮเลนไปจบนะครับ คือใน patch นี้เนี่ยการเดินเกมต้นเกมสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามี object ให้ทำเยอะไม่ว่าจะเป็นปูกลางน้ำนะครับ หรือว่า นกทางฝั่ง carry นะครับ หรือว่าทางมังกรทางฝั่งเดนนักสเลเยอร์นะครับเรียกง่ายๆว่าถ้าหากใครคุมเกมได้เนี่ยการเงินมันจะทิ้งห่างมากๆเลยครับ
The red clouds of sunset.
แล้วก็ตรงนี้อะไรครับเนี่ยมาอยู่ตรงป้อมเต็มไปหมดเลยนะ โอ้ไอตรงนี้จังหวะดีครับฟันเข้าไปครับ กดสองนิดนึงครับโอ้โหหลบสบายครับคิกซี่ยกไม่ได้ครับ
An enemy has been defeated.
แถมติดอมตะนานเอาเรื่องอยู่นะครับ มีเฮเลนนี่สบายเลยนะครับกล้าเทกล้าอะไรหมดเลยนะ <laughs> อ้าวแล้วช้างไม่หนีเข้าป้อมครับที่เรียบร้อยครับ โอ้อิลิเมีย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ดับคีมแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นทารอนต่อเลยนะ เพราะว่าทารอนเนี่ยมันจะได้สู้กับช้างได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะละลายช้างได้ดีมากเลย ยิงกันแบบ non stop เลยนะครับ โอ้แล้วไหลเข้าป้อม อู้เรียบร้อยเลยผม
The deep sea is beautiful,
ถ้าใคร สังเกตดีๆนะ
but I want to return to the clouds.
ครับในช่วงที่ผมโดนแอนดอร์ผ่านแล้วผมกดสองรับอ่ะคือช่วงนั้นน่ะผมสามารถรับ damage ทั้งคายาแล้วก็แอนดอร์ได้สบายเลยนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถยิง trade ได้คือลองนึกสภาพนะพอเข้าสู่ช่วง late game หน่อยอะ damage เราจะแรงกว่านี้ครับแล้วมันจะเป็น จุดเล็กๆที่ทำให้เราได้เปรียบฝั่งตรงข้ามอะสมมติว่าในช่วง late game อะ
The Phoenix has left the clouds.
carry มันบวกกันนะมันบวกกันมันยิงสามทีตายใช่ไหมครับ
Let's see what's to offer down here.
มันบวกกันเร็วไงสามทีตายแต่ว่าถ้าหากเราบล็อกเขาได้สักหนึ่งครั้งอะ ทีเนี้ยมันก็กลายว่า เราชนะเขาชัวร์ๆอยู่ละจริงอะเพราะเราสามารถยิงเขาได้สามแต่เขายิงเรามาได้สองนะครับมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้
Shall we fly through the
โอ้แล้วตรงนี้มากันเยอะเหลือเกินครับ พอกดสองรับก็ยืนเทรดได้เลยนะครับแล้วดูเลยครับเลือดคิกซี่ครับหายวาบเลยและกลายว่าเราแทบไม่เจ็บเลยนะพอมาเล่น combo คู่กับเฮเลนเนี่ยเฮเลนลาวิลนี่คือแบบโหอย่าง god เลยนะ โอ้ตรงนี้ครับฮายาวไม่รอดครับยิงฟรีสปอร์ตจัดเลยครับแล้วเจอช้างนี่ครับแต่ว่าช้างเลือดยังเหลือเยอะเกินไปครับ ไฟใหญ่ขนาดนั้นน่ะแต่ว่าเลือดลาวิลแทบไม่ลดเลยนะครับ สามารถดูเลือดได้เรื่อยๆเลย
The Phoenix has left the clouds.
แล้วก็ในเกมนี้ผมจะขึ้นเป็น ดูดเลือดใหญ่ขึ้นมาก่อนนะ
Let's see what's to offer down here.
ครับ เพราะว่าผมจะได้สู้กับ ไฮยาเตะได้ง่ายขึ้นคือถ้าไฮยาเตะเราเข้ามาเนี่ยผมก็กดดูดเลือดสวนเลยอะไรมานี้นะครับ หรือว่าเจอเวเลส เจอแอนดอร์อะไรมานี้นะครับกดดูดเลือดสวนเลย
I heard the ocean's champion is strong,
ตรงนี้แบบ มืดๆนะครับแต่ก็
but I'm stronger.
เห็นเขาตรงกลางสามคนนะครับแล้วก็เห็นทางช้าง ตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวลองเดินเดินขึ้นไปหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์ไวครับแล้วค่อยไปเติมเลนกลางครับ
The red clouds of sunset, the clear water of endless sea
โอเค โอ้ตรงนี้ครับสี่ตัวครับโอ้โห
are beautiful.
โอ้ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะไปไหมเยอะไปไหมโอ้โหเรียบร้อยครับโดนสั่งเก็บครับ
Red.
โอ้โหลุ้นลิงเลย <laughs> ลิงยังรอดครับเกือบไปแล้วลิง ตอนนี้เดี๋ยวผมฟาร์มไปก่อนนะครับผมรู้สึกว่า ผมต้องรีบขึ้นเจาะเกาะด้วยครับตอน
The Phoenix has left the clouds.
นี้ขาดแคลนเจาะเกาะมากๆเลย แต่กี้ยิง ช้างไม่ตายเพราะไม่มีเจาะเกาะ
Let's see what's to offer down here.
นี่แหละ ช้างนี่ stack ครบครับหนาวเรื่องเลยแล้วเรายิงสี่ตัวไม่ตาย <laughs> โดนทั้งคิกซี่ไล่ทั้งอะไรไล่มาด้วย
My bullet.
เราจะเฟดไปทำเลนล่างนะครับตรงนี้
Is under attack.
สี่ตัวตรงนี้ครับ
Tower has been destroyed.
อีลูเมียไม่มีติครับใจเย็นครับค่อยๆเล่นนะใจเย็นนะครับ
The red clouds of sunset.
โอ้ได้ทางอิลูเมียครับไปเจอเวเลสเข้าครับ
Deep sea.
The enemy Dark Slayer has been summoned.
โอเคเล่นรอทีมก่อนนะครับตอนนี้
Ha ha!
แล้วก็เดี๋ยวเราเร่งฟาร์มนะครับเพราะว่าตอนนี้ลิงตายครับแล้วเหลือเราแค่สามคนครับ
Flaming wing!
ตัด buff เลยนะครับตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเจอเขาวนมาเอาไปครับตัดไปเลยเพราะว่าลิงอีกนานครับกว่าจะเกิดแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมขึ้นเป็นเจาะเกาะขึ้นมานะครับ
Oh yeah! My bullets hurt!
Our middle lane tower is under attack.
โอ้มาปิดอีกแล้วครับอย่างนี้ทำไมเออาปิดจังเลยอะ
Flaming wing!
เออาปิดจังเลยตรงนี้ โอ้คิกซี่มาอีก
Has been destroyed.
เยอะไปไหมโอ้เยอะเกินเออน่าลิงเอาโอ้โหโกงแค่ไหนก็ไม่รอดเนี่ยมากันเยอะเหลือเกิน
Vidalin!
Your tower has been destroyed.
Kosunyan Kozil!
เกมนี้เนี่ยเวเลสตึงจัดเลยนะครับ score kill เขาดีมากเลย
Ha ha!
ตอนนี้ก็ได้
Is under attack.
เจาะ ยี่สิบเซนมาแล้วนะครับ
I heard the ocean's champion is strong,
แต่รอรีบขึ้นเจาะฟ้าเลย ได้เจาะฟ้าเกมนี้ก็สบายนะครับน่าจะยิงตายหลายตัวเหมือนกันแล้วเจอกันสองสองนี่ครับพยายามเราเข้ามาครับแล้วยิงเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหดูเลือดยับยับครับทางนู้นถ้าเขาไม่มาเยอะจริงๆอ่ะเอาไม่ลงนะเพราะว่าดูดเลือดหนักมากเลยนะครับทั้งดูดเลือดทั้งฮิวนะครับทั้งซับโล่หลายอย่างมากนะครับคือถ้ามาสองสองตอนนี้ชิลมากเลยสู้ได้สบายเลยเพราะว่าแค่เรา
but I'm strong. Shall we
มีอมตะ ไป
fly through the sky?
กันได้สัก skill หนึ่งเนี่ยอันนี้เราก็คุ้มค่าละเดี๋ยวเคลียร์เลนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปบวกตอนนี้เงิน เก้าพันแปดร้อย แล้วนะครับแบบฟาร์มไวมากอะลาวิว
The red clouds
เมดอตรงนี้ครับโอ้เต็มหัวครับ
sea.
ไล่ยิงเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ได้เจาะฟ้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำเกมกันนิดนึงครับทำ object กันมากครับโอ้โหเวเล่ครับมาแบบนี้ครับเรียบร้อยครับพยาคลามมาอีกครับตอนนี้เรายังมีดูดเลือดอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ใช้เลยครับตอนนี้โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับยิงฟรีๆเลยครับไล่ตามเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอเคครับตายหมดครับ <laughs> ดูดเลือดยังไม่ได้ใช้เลยทุกคน
My robes.
คือแบบ damage เราอยู่ตอนนี้คือแบบว่ามันมันได้ซอยง่ายขึ้นอ่ะมันใช้ skill สองแล้วมันแบบว่ามันมีเอฟเฟกต์ใน teamfight สูงมากอ่ะไอ้พวกตัว ซี ซีทั้งหลายอย่างเวเลสที่จะกระโดดมาร่วมเงี้ยมันก็ต้องคิดหนักนะเพราะว่ามันร่วมไม่ได้ไงแล้วก็ skill สองมันอยู่นานมากอ่ะ จริงๆอยากยืดเกมนะเพราะว่าไม่งั้นคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะครับ แต่ว่าน่าจะจบแล้วครับก็เดี๋ยวไปยิงแจมหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเคครับจบเกมครับอ่าประมาณนี้นะครับลาวิวในแผ่นนี้คือแบบมันเล่นง่ายขึ้นเยอะมากอะมีทั้ง damage แล้วก็ความสามารถในการป้องกันตัวเองที่มันค่อนข้างสูงอะเพราะในตอนนี้บอกเลยว่าเจอลาวิวบ่อยมากๆนะครับเรียกได้ว่าเจอเกือบทุกเกมเลยแล้วพวกตัว roam ที่มันมีฟรีๆอย่างแก๊กนะครับอย่างล็อกซี่เอาจริงล็อกซี่ตอนนี้มันโดน nerf น่าเกลียดไป <laughs> มันโดน nerf น่าเกลียดไปนะครับก็พวก roam ฟรีทั้งหลายเนี่ยอย่างเทนก็เจอลาวิวก็คิดหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าการสร้างโล่ที่กันฟรีๆขึ้นมาเนี่ยมันอยู่นานมากจริงแล้วมันหาจังหวะในการเล่นยากมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู damage ในเกมนี้กันนะครับ อ้าวกดไวไปหน่อย <laughs> ก็ damage ในเกมนี้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าแบก damage คนเดียวรับไปครึ่งทีมเลยนะครับ damage เยอะมากๆเลยครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.